สูงวัยไม่ควรทำ9ท่านี้อันตราย 9 กิริยาบถอันตรายที่ผู้สูงวัยไม่ควรทำเด็ดขาด หากครอบครัวคุณมีผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป คลิปนี้คุณต้องดูให้จบห้ามพลาดเลยนะครับ ก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย อย่างที่ 1 เอียงคอหนีบโทรศัพท์ อาจทำให้หมดสติถ้ามีลิ่มเลือดไปอุดตัน ก็ถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยนะครับ ข้อที่ 2 นั่งยองๆนานๆ ก็จะทำให้เข่าคุณพังได้เลยนะครับ 3. เอี้ยวตัวไปหยิบของหลังรถ ทำให้กล้ามเนื้อและหลังที่ยังไม่ทันตั้งตัว บิดเบี้ยวอย่างรุนแรงทำให้บาดเจ็บ ที่ข้อไหล่ปวดต้นคอล้าวหลังอย่างรุนแรง จากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท 4. ยืนโดยไม่มีที่เกาะก็สามารถทำให้คุณล้มได้นะครับ 5. ก้มศีรษะออกกำลังกายทำให้ความดันเปลี่ยนแปลงปึ๊บปั๊บได้ โดยเฉพาะความดันในลูกตาและความดันในสมองนะครับ 6. เดินนานๆ กล้ามเนื้อน่องและเท้าต้องทำงานหนัก กล้ามเนื้อหลังของคุณจะไม่ได้พักเลย 7. แช่น้ำร้อนในอ่าง อาจทำให้ความดันตกได้ เพราะเส้นเลือดขยายตัวเพื่อทำความร้อน 8. นั่งคุกเข่านานๆ เข่าของคุณจะเสีย 9. ลุกจากที่นอนเร็ว ความดันโลหิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงปึ๊บปั๊บรวดเร็วทำให้หน้ามืดแล้วล้มลงได้ เพื่อนๆต้องระวังกันด้วยนะครับ แล้วมีอาการไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับ